ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมนะครับ Hisoscream ครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปดูเกมที่ชื่อว่า World of Warplanes นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเดียวกับเกม World of Tank นะครับผม ที่ผมนำเกมนี้มาให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะฮะเป็นเกม ที่ closed beta อยู่นะครับ ซึ่งยังไม่มีเซิร์ฟเอเชียนะครับผม มีเซิร์ฟ US กับยังเป็น US Cluster นะครับผม ซึ่ง closed beta นี้ก็ สามารถ ไปสมัครได้ที่เว็บไซต์นะครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นนิดนึงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ส่ง key มาให้ทุกคนนะครับ หรือไม่ก็บางที่เขาก็จะมี เขาเรียกว่า เป็นเหมือน เขาจะให้ key เรามาครับ เป็น เหมือนเขาจัดโปรโมชั่นของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะ พาทุกคนนะครับ เข้าไปดูกับตัวเกมครับ ก็สมัครเสร็จแล้วก็ล็อกอินนะครับ อ้าว ผิด อ้าว ชิบหายเอากำ อ๋อ โอเคครับ พอดีมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าจอนะครับผม หน้าจอของ ตัวเกมนะครับ interface นะฮะ ก็จะมีเสียงเครื่องบิน blah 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 เสียง ลงรถนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องบินนะครับ ซึ่งของผมนี่ยังอยู่ในระดับกากๆอยู่เลย เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ ยังเป็น tier 1อยู่นะครับผม ซึ่งการเล่นนะครับก็ ไม่ยากครับ เรามีเครื่องบินแล้วนะครับ ถ้าเรามีเครื่องบินแล้ว เราก็แปลว่าเราพร้อมแล้วครับ ใช่ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็ ไปที่ Battle เลยครับ นี่ครับ การเล่นครับง่ายครับ เมื่อเราเข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เรากด Battle ครับ แล้วเขาจะ หา คู่แข่งครับ แล้วก็หาทีมมาห้องให้เราเองครับ หรือเราสามารถ เลือกเข้าไปเล่นกับคนอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็เหมือนตั้งเป็นปาร์ตี้กัน ใช่ แล้วก็ search ห้องครับ มันก็จะไปได้เล่นด้วยกันนะ หรือไม่ก็แบบซ้อมทีมเล่นกันเองอะไรพวกนี้ครับ ก็คิดว่าอนาคตครับ น่าจะมี เซิร์ฟเอเชียเข้ามาเหมือนกับ World of Tanks นะฮะ เพราะว่า เกมแนวนี้นี่สนุกมากครับผม จากที่ลองได้สัมผัสมาบ้างแล้วนะก็เป็นเกมที่ ใช้ได้เลย นะครับ สเปคเครื่องก็ ไม่มากครับ ไม่ถือว่าไม่สูงใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมก็กากๆครับ กลางๆครับ ก็ยังเล่นได้ ก็ถือว่าไม่น่ากลัวละ ครับผม อันนี้ก็รอหาห้องครับ ซึ่งมันก็จะนานหน่อย เพราะว่าช่วง closed beta เนี่ยคนมันก็จะน้อย นะฮะ คนน้อยมันก็จะต้อง รอคนที่มันกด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  battle เข้ามาเนี่ย กว่ามันจะเข้ามาถึงเนี่ย มันนาน แล้วก็รอครับ แต่อย่างว่าครับต้องทำใจครับ ซึ่งเล่นเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยครับมันก็จะมีเรื่อง ping เรื่องอะไรที่เข้ามาเป็นปัญหาได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ delay เนี่ยเป็นประเด็นเลย เพราะว่าเวลาเราลาก เมาส์เป้าเนี่ย เมาส์เนี่ยมันลากไป ถึงเชียงใหม่แล้วอะ แต่เป้าเนี่ยมันเพิ่งจากกรุงเทพอะไรเงี้ย มันนานอะ ถ้าเราแบบเรา อยู่ต่างประเทศนี่เราก็ต้องทำใจหน่อยนะ เพราะมันช้า เราก็ วัดกันที่ฝีมือฮะ เราต้องดัก ping ฮะ ใช้คำว่าดัก ping กันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ก็รอครับ มันนานเหลือเกินนะครับผม โอ้โห แต่ อยากจะบอกว่า หลังๆนี่เริ่มมีเกมแนวแบบนี้ออกมาเยอะนะครับผม ซึ่งแบบแบ่งเป็น tier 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 อะไรแบบเนี้ย นอกจาก2เกมนี้แล้วก็ยังมีเกมออนไลน์บ้านเรานะ เกมใหม่นะที่ชื่อว่า อะไรนะ King of Gun ใช่ ก็เป็นปืนเหมือนกันเนี่ย แบ่งเป็น tier เหมือนกัน พอ tier ต่ำๆไปเจอ tier สูงๆยิงไม่เข้า เงิบ เกาะเข้าหนา อะไรประมาณนั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เราก็ต้อง มันเป็นเกมแนวที่ต้องขยันเล่นนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เก็บง่ายๆนะ แต่ละคันมันก็มีความสามารถไม่เหมือนกันด้วย แล้วแต่คนที่เล่นนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ เข้าสู่หน้าจอมืดๆฮะ รอโหลด screen interface นะครับผม ครับ ตอนนี้ผมมาแต่เมาส์ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ด่านชื่อว่า Harbor ครับ Harbor นะฮะ ซึ่งด่านนี้ก็จะเหมือนจำลองฮะ ฉากของ เรื่องไอ้ Pearl Harbor อะ ที่ สหรัฐรบกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ใช่ป่าวะ ใช่ญี่ปุ่นป่าวะ เออ นั่นแหละ นี่ฮะ ก็จะบอกครับว่านี่ ฝั่งเรามี tier 2ฮะ ไอ้ขีดขีดนี่คือ2นี่คือ tier tier 2 2คน แล้วก็ tier 1 3คนนะครับ ฝั่งอื่นก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นรูปเครื่องบินนะฮะ ข้างหลังก็จะบอกชื่อเครื่องบินนะฮะ แล้วก็หลังสุดบอกชื่อผู้เล่นครับ นี่ฮะ ชื่อผู้เล่นครับ ซึ่งเมื่อ tier ต่างกันเนี่ย พวกเกาะพวกอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันเหมือนกัน ทำให้ ถ้าเราไปเจอห่างกันมากๆเนี่ย เราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้นะฮะ เพราะนอกจากเขายิงแล้ว เขายังถึกด้วยครับ ทำอะไรไม่ได้ก็บินชนเลยครับ ง่ายที่สุดครับผม ฮะ ซึ่งตอนนี้ก็รอนะฮะ รอมันโหลดเสร็จนะครับผม ซึ่งเมื่อโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปจอยกันนะ ครับผมมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจอนะฮะ Standard Battle นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกว่าอะไรคืออะไรนะครับผม เป็นนี่ครับ เป็นทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่เป็นการบังคับนะครับ โอเคครับผม ซึ่งมาเลยครับ ตอนนี้เริ่มครับ เรื่องการบินนี่ กด Booting นะครับ ซึ่ง เมื่อเรากด W นะครับ จะเป็นการบูตเครื่องนะครับผม ใช้เมาส์ครับ ใช้เมาส์ในการลากบังคับนะครับ ใช่ครับผม ไปครับจังหวะนี้ครับแล้วเมื่อเรากด W นะครับจะเป็นการ boost เครื่องนะครับเรากดคลิกซ้ายก็ยิงมาแล้วครับ โอ้โหมันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดไปเลยนะครับผมตอนนี้ขอหนีกันครับขึ้นที่สูงครับ เนื่องจากเครื่องบินเขาอยู่บนที่สูงครับ นี่ครับมันก็จะมีบ่อนะครับถ้ามันหมดหรืออะไรแบบนี้นี่ครับเราเจอศัตรูแล้วครับโอ้โห โอ้โหนี่มัน ล้ำอ่ะเขาเรียกว่าล้ำ โหดู ฉากนี้ถือว่าสวยงามมากแล้วเป็นแบบ อย่างไกลอ่ะโอ้โหแล้วนี่บินชนกับคนอื่นชิบหายแล้วครับ อ้าวตกเลยอ้าวบินชนกันตกเลยเงิบ อ้าวนี่ไงนี่เอาแลกกันไปแล้วเอาเครื่องบินบินชนครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่จบเร็วมากครับ เงิบไปแล้วครับ เครื่องบินตกครับ อ้าวทำไงอ่ะ ครับผมซึ่งพอเครื่องบินตกฮะเราก็สามารถเราจะรอดูก็ได้ครับจนกว่าเกมมันจบหรือว่าเราสามารถออกไปนะครับ back to hangar นะครับ ซึ่งพอออกไปแล้วนะฮะ เราก็จะมีเครื่องบินที่เหลือเนี่ย เครื่องบินที่เหลือนะครับเราก็ยังสามารถที่จะไปเล่นได้อยู่นะครับ ซึ่งเราก็ จะไปเล่นกันต่อเลยโหตะกี้ยังไม่ทำอะไรเลยอะเครื่องบินตกแล้วอะนี่ฮะก็จะเป็นหน้าอัพนะครับอัพอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าเรามี พวก อะไรต่างๆเนี้ยเราก็ research วิจัยเราก็ใช้มันได้ครับผมตอนนี้ก็ไปที่ Hangar นะครับเสร็จแล้วก็ Battle เลยนะหาห้องกันอีกสักรอบหนึ่ง นะครับผม ยังไม่ทันบอกไม่ทันอะไรเลยมัน ปึ๊กกึกกึกกึกปีกชิวปะตุ้มตุ้มอ้าวเฮ้ย เครื่องบินตกยังไม่ได้ยิงเลยเขามาบินชนใส่เรานะฮะ แลกกันไปซะงั้น ก็เลยงงครับเงิบ รอบนี้ครับโอ้โหหาห้องเร็วมากครับดีดีดีครับไม่เสียเวลาครับผม ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โห รอบนี้ครับ ไหลลำเหลือเกินครับบอกได้เลยว่าไหลลำเหลือเกินนะฮะสังเกตครับ มี tier 2 2ครับสังเกตว่าเขาจะแบ่ง balance ให้เรานะครับ ว่า คือ2ทีมเนี่ยมันจะไม่ ห่างกันเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าสมมติเราเล่น tier 1เนี่ยเราก็จะไปเจอก็จะไม่เกิน tier 2นั่นแหละก็เจอมากสุดก็ tier 2อะไรเงี้ยพอเราอยู่ tier 2แล้วก็จะเจอต่ำสุดก็ tier 1สูงสุดก็น่าจะ tier 3อะไรเงี้ยอาจจะมีหลุด tier 4มาบ้างหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ครับเป็นเอฟเฟกต์ครับเราสามารถซูมเข้าไปเป็นเป้าได้คนขับนี่โอ้โห หน้าตานี่มันไม่น่าขับเครื่องบินเป็นนะฮะ เอาละฮะนี่ก็รอครับ รอการเริ่มนะฮะ ตอนนี้เป้าพร้อมแล้วครับคนเล่นพร้อมแล้วครับ จะเป็นการไปแล้วครับโอ้โหเขาเรียกว่า นี่ครับเราสามารถโอ้ ดูครับดู นี่ฮะเราต้องก่อนอื่นฮะเน้นบินไปหาเพื่อนครับนี่มีการสะท้อนของ flare นะครับหกเหลี่ยมครับที่หน้าจอนะนี่เราต้องไปช่วยเพื่อนฮะ อย่าเปรี้ยวนะฮะเกมแนวนี้อย่าเปรี้ยวครับต้องเล่นเป็นทีมครับเพราะว่าถ้าเปรี้ยวขึ้นมานี่ โดนชาวบ้านเขาเล่นหมดนะฮะสังเกตว่าตอนแรกจะไม่เห็นศัตรูครับ คือมันใช้ตาเดียวกันอะเหมือนเรดาร์เงี้ยใช้ตาเดียวกันก็คือถ้าเพื่อนเห็นเราก็เห็น อีกอย่างหนึ่งถ้าฝั่งนู้นเขาไม่เห็นเราเงี้ยแต่เราเห็นเขาเงี้ย ก็ ถือว่าเป็นข้อดีของเรานะแต่มันก็มีนะที่แบบ เราไม่เห็นเขาอะแต่เขาเห็นเราเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราโดนยิงจากไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเกมนี้ก็ต้องใช้การสังเกตแล้วก็เทคนิคนะฮะ ถือว่าใช้เทคนิคบ้างพอสมควรเลยฮะแต่ก็ ไม่โหดอะไรเท่าไหร่นะฮะซึ่งตอนนี้ครับเจอแล้วครับผมโอ้โหนี่เป้านี่พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะยิงครับโอ้โหแต่ยังรู้สึกว่ายังไม่โดนนะต้องยิงดักครับยิงดัก เพราะว่าปิงเรานี่จะโหดร้ายเหลือเกินนะครับจังหวะนี้ครับกดบูทไปแล้วครับโอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยเหมือนโดนยิงแล้วโอ้โหข้างหน้าครับระเบิด ข้างหน้าระเบิดไปแล้วโอ้โหเพื่อน อะไรเนี่ยครับโอ้โหนี่ ครับเป็นการยิงที่ โหดร้ายทารุณมาก จังหวะนี้ครับขอสักหน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้วครับต้องบินเข้าไปใกล้ครับเพราะเขาไฟกันใกล้ไกลเหลือเกินครับ โอ้โหต้องเข้าไปเขตไฟครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเขตนี้ออกแล้วเจอแล้วครับ เจอแล้วโอ้โหโดนยิงโดนยิงเฮ้ยโดนยิงโอ้โห เอาไงดีเนี่ย เอาเงิบแล้วต้องบินลงที่ต่ำครับ ดับนี้เราต้องบินลงที่ต่ำครับ ลงที่ต่ำแล้วงัดครับงัดงัดงัดขึ้นครับเพราะข้างหลังเขาตามเราครับงัดขึ้นครับ โอ้โห โดนไฟอย่างหนัก ครับผมต้องงัดขึ้นครับงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น โอ้โหแล้วนี่เขาตามเราโอ้โหเครื่องบินพังชิบหายหมดไม่ได้ยิงเขา เอาละครับโอ้โหกากยิงครับผมเล่นเกมแนวนี้นี่ ไม่อยากจะเอ่ยเลยว่าทำไมฮะทำไมผมถึงกากในขนาดนี้โอ้โหแล้วนี่มาอยู่ในดงกันบ้างเขาก็สมควรจะโดนเขายิงแหละฮะ โอ้โหนี่ครับต้องทำการครับบินด้วยสเต็ปครับความเทพครับ เทพแบบหาที่ไหนไม่ได้ฮะบอกตรง โอ้โหจังหวะแบบนี้ฮะคนหนึ่งเขาก็บินวนนะครับเราก็บินวนนะครับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแห่งการวนจริงๆฮะนี่ครับหักเข้ามาแล้วครับหักเข้ามาแล้วครับ ต้องสู้ครับ เขาหักเราก็หักสู้ครับ โหนี่ครับเขาเรียกบินต่ำครับเขาเรียก การบินแบบระนาบต่ำครับ การบินที่ โอ้โหนี่ไม่มีความสามารถทำไม่ได้นะครับบอกตรงครับ โอ้โหแล้วนี่โดนยิงแล้วอะไรกัน นี่ครับบินต่ำครับ โอ้โหนี่ถ้าเขาบินไม่เก่งเราชนครับเราต้อง หลอกเขาครับเราต้องบินต่ำหลอกเขาครับ งัดเครื่องขึ้นครับ โอ้โหเราโดนยิงอะไรกันโอ้โหนี่อุตส่าห์โชว์สเต็ปเทพมาได้ยิงได้เอาชิบหาย ครับจบแล้วครับเครื่องบินระเบิดครับ ครับผมจังหวะนี้ครับแล้วก็ออก โอ้ไม่ไหวจริงๆฮะ มันโหดร้ายเหลือเกินครับบอกได้คำเดียวมันโหดร้ายเลยนะฮะเกมนี้ฮะ ก็ต่อไปเราก็จะไปดูกันครับเรื่องนี้ฮะนี่ก็คือเครดิตโกนะครับสำหรับคนที่เติมตังค์หรืออะไรครับไอ้นี่ฮะใช้ไม่พออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งสมมุติเรากลับไปดูคันแรกกลับมาแล้วครับนี่ก็จะมีโมดูลครับสามารถอัปเกรดได้นะฮะซึ่งนี่ฮะการอัปเกรดปืนนะครับ จะมีปืนแนวนี้ฮะแนวนี้ฮะเราสามารถอัปเกรดได้สมมติเรามีใช่ไหม แล้วก็ research เข้าไป นะฮะ เรามีของแล้วก็จัดการนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค hangar ปกติผมใช้ขั้นไหนผมยังลืมเลยเนี่ย แป๊บหนึ่ง สหรัฐครับอ๋อใช่แล้วสหรัฐครับไปที่โมดูลครับเสร็จแล้วก็ ขอเครื่องแรงอัพป๊าบก็จะได้เครื่องแรงเพิ่มมาครับ แล้วก็ใช้เงินซื้อ ใช่แล้ว ครับผมแล้วก็จะอัพเป็นเครื่องครับเครื่องระดับนี้ฮะมันก็จะมีบอกข้อมูลครับว่า power เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนี่ครับ research ครับ โอ้โหได้อีกแล้ว โหนี่สามารถ อัพเป็น ขั้นสูงได้แล้วเนี่ยนี่ครับเป็น อะไรครับเป็นเกาะเหรอ เกาะนะฮะเป็นเกาะ เราก็ซื้อมาครับมีเราก็ใช้ครับ อย่าไปห่วงมันไว้ครับ แต่ว่าก็แนะนำนะครับควรจะเล่นแค่สายเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นหลายสายเนี่ยมันจะทำให้ ยังไงอะ เหมือนแบบ EXP มันไม่พอหรืออะไรประมาณนี้มั้ง ใช่ครับแล้วต่อไปก็จะเป็นการขึ้น tier ต่อไปนะครับ ครับผมซึ่ง นะมันก็จะมีเนี่ยถ้าเรามี tier เยอะเนี่ยเราก็ต้องซื้อมันเพิ่มใช่ไหมช่องมันไม่พอ ใช่เราก็ต้องซื้อช่องโดยการซื้อช่องเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ตังค์ จริงอะ ก็เลยแบบ แต่ว่าพวกเนี้ยสามารถขายได้เราไม่ใช้อะเราก็โลมันทิ้งไปจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์แล้วนะข้างบนก็จะบอกนี่มี200กว่าคนเองคนเล่น นะฮะแล้วก็มี17อยู่ในคิวนะครับซึ่งเป็นคิวที่รอนั่นแหละ นะครับผมนี่ก็เป็น Exchange Go นะครับซึ่งตอนนี้เป็น closed beta นะครับผมก็อาจจะมีตังรวยรวยเวอร์ไปหน่อยแต่นั่นแหละเพราะมันเป็น closed beta นะครับ โอเคครับผมครับสำหรับเกม World of Warplanes นะครับผมวันนี้ครับกับผม Hisoscream ครับก็ขอจบการครับการรายงาน ไม่ใช่ดิ การเล่นให้ดูนั่นแหละแล้วก็โชว์กากครับผม ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งก็ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปหาเล่นดูได้ครับเข้าไปที่ Google ครับแล้วพิมพ์ World of Warplanes นะครับผมก็จะไปเจอเว็บ ของต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองสมัครดูครับถ้าโชคดีก็อาจจะได้มาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับผมก็ติดตามได้นะครับที่แฟนเพจ Thai Stream Gamer นะครับผม ซึ่งก็เป็นเพจที่รวมนะครับเกี่ยวกับผู้เล่นเกมนะครับ ทุกคนนะครับ แต่เน้นหน่อยว่าเป็นเกมลิขสิทธิ์นะครับ เพราะเราไม่ค่อยสนับสนุนของเถื่อนนะครับ ไม่ดีเลยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ